สวัสดีครับพี่น้องครับ นะครับ สวัสดีทุกท่านเลยนะครับผม มานะครับมื้อนี้ อากาศดีนะครับฟ้าโปร่งนะครับ ถือโอกาส พาชมบรรยากาศนะครับ พอดีมันเป็น ยามมันนะครับเป็นช่วงมันนะครับ อ่า เบิ่งพี่น้อง เนี่ย ดอกขะย่อมพี่น้องครับหอมมาสั่นเด้ นี่นะอุ้ยแบบงามเลย นะครับอยู่หลังบ้านผมเนี่ย ผมพาเบิ่ง อยู่หลังบ้านผมเนี่ย อ่า คันเป็นในเขตในเขตของผมอีหลีก็สิมี หนึ่งสองสามสี่ ห้า หก เจ็ดต้นน้อยเจ็ดต้นน้อยอยู่หม้องทางลง น้ำ เนี่ย นี่ตัวนี้ สามต้นนี้อยู่อยู่เป็นโฮมนี่เลยนะครับ ซึ่งผมสิบ่ตัดออก เพราะว่าก่อนหน้านี้ผมทำความสะอาดอ่าด้านล่างเนี่ยแต่ว่าปีนี้ผมสิบ่ ผมสิบ่ไอ้ บ่กวาด บ่เก็บใบไม้นะครับผมสิปล่อยให้ไก่มัน อยู่หากินนะครับ แต่ว่าบัดนี้เยื้องๆของเราที่เขตชายแดนนะครับเนี่ยเขตแดน <laughs> เขตชายแดนนั่นล่ะมันก็สิมีหนึ่งสองสองต้นที่เป็นต้นใหญ่ นะครับ มันก็อยู่เป็นบริเวณนำกันแล้วก็ฟังทั้งคนนะครับ ตรงนี้เป็นที่โล่งๆนะ เนี่ยโอ้ยหอมแล้วก็ข้างบ้านข้างบ้านพุ่น ฟังทั้งพุ่น ก็มีอีกต้นใหญ่หนึ่ง นะครับบัดเนี่ย จุดศูนย์กลางของมันก็คือ เฮือนเฮาเนี่ย มันหอมเลยบัดนี้ครับ โอ้ยบรรยากาศแบบอันนี้เลยแบบมีกลิ่นหอมๆ มันหอมคือขนมนะครับ กลิ่นหอมมากเลย เนี่ย เนี่ยผมเอาไว้ครับ บ่ตัดออก หนึ่งคือได้ห่มมันแล้วก็ ยามมันดอกมันหอมนะครับ มันก็ยอม เนี่ย ตัวนี้ อยู่อันนี้อยู่ทางลงน้ำเนี่ย เนี่ยทางลงน้ำ ที่เขาเล่นน้ำอยู่นี่แหละ นี่นะครับอุ้ย แบบหอม นี่นะครับ ฝั่งตรงข้ามของน้ำ ของข้ามก็มีอีกต้นหนึ่ง มันก็เลยกลายเป็นว่าเฮาอยู่ ศูนย์กลาง มันก็หอมบัดเนี่ย หอมอยู่ หอมจนกว่ามันจะเบิดพู้นละนะครับ มันก็หอมแบบ เพราะว่าเฮาอยู่ ตรงกลางแล้วก็มันบริเวณอ้อมๆมันก็ อ่าส่งกลิ่นต้นละ หน่อยมันก็กลายเป็นว่าอันนี้นะครับกลายเป็นว่าแบบหอมเลย นะ อันนี้ต้นมะเดื่อไก่ เดี๋ยวคันมัน แก่กว่านี้เดี๋ยวผมสิอัปเดตให้พี่น้องได้เบิ่งนะครับ ต้นมะเดื่อไก่ต้นมะเดื่อไก่ต้นนี้หน่วยใหญ่นะครับกินแซ่บในหน่อยนะครับ กำลังเป็นหน่วย ดกอยู่นะครับ โอ้ยลมเย็นห่วยๆพี่น้องครับ น้ำมันเย็นนะ ช่วงนี้น้ำมันเย็นเนี่ยน้ำ บ่ได้ลงไปเล่นช่วงนี้เพราะว่ามันเย็นอากาศมัน เย็นอยู่นะครับ นี่นะปีนี้น้ำเยอะแต่ว่าน้ำบาดาลบก ได้ใส่น้ำห้วยแทน นี่นะครับ อันนี้ อันนี้เป็นต้นมันป่า หอมคือกันมีต้นเดียวอยู่นี่ ก็หอมคือกันแต่ว่าจังว่าจงไว้ครับ จงไว้แต่ว่ามัน มันต้นบ่สมบูรณ์นะครับมัน มันถือช่วงแล้งปีปีก่อน เกือบบ่ยั่งนะครับ ไปเดี๋ยวพยายามเบิ่งไปตะเพีย นี่ใบใหม่ ใบขะย่อมนี่แหละ ปีนี้เขาสิบ่เอาออก อู้ยเบิ่ง เนี่ยอันนี้อันนี้ก็ยังอยู่ในเขตเฮานะครับเนี่ย นะ เนี่ยสองต้นใหญ่ นั่นเสาเขต เสาหัว เนี่ย สองสามต้นอยู่ต้นนั้นต้นน้อย เนี่ย ด้านล่างก็สิมันก็สิโล่งๆนะครับแต่ว่ามันปกคลุมมันเป็นฮ่มพวกนี้ เพราะว่าก่อนหน้านี้ต้นไม้น้อยๆนี่เนี่ยผมตัดออกไปละมาบัดนี้ เนี่ย ใต้ฮ่มอยู่ซื่อเขตพอดี นี่นี่เสา เสาตัวนี้จริงๆมันอยู่นี่ นี่จริงๆมันอยู่แถวๆนี่ เพราะว่า เก็บขึ้นมาคือจั่งใดก็บ่จัก เลยฝังใหม่ แต่ว่ามันเป็นแนวเป็นแนวต้นไม้อยู่นะครับเป็นแนวต้นไม้ เป็นแนวต้นไม้อยู่ นี่ก็ต้นใหญ่ครับ ต้นนั้นก็ต้นใหญ่ เนี่ยยืนอยู่เนี่ยผมถ่ายพี่น้องได้เบิ่ง มันหอมนะครับ หอมแบบ ละมุนนะครับหอมบ่ฉุนเลยเหรอ หอมบ่ฉุน นี่ก็เป็นอีกทางหนึ่ง ลงเล่นน้ำ เนี่ยก็ย่างย่างมาทางนี้ก่อนหน้านี้ผมให้เขาเจ้าย่างมาทางนี้ เพราะว่ามันจะเป็นพวกนี้มันจะเป็นพระลานหิน เป็นขั้นบันได ลงไปเล่นเลย แถวนี้เพราะว่าพวกเนี้ยพวกนี้น้ำมันคันน้ำมันลงเนี่ย มันมันสิเป็นพักนะครับ มันจะเป็นเหมือนน้ำตก บางนี้ บางนี้ก็เป็นพระลานหิน เป็นพระลานหินตอนนั้นผมผูกเป อยู่นี่นะครับ นั่งชิวอยู่นะ เป็นพระลานหิน นี่นะเป็นพระลานหินนั่ง โอ้ต้นกระโดน กระโดนกำลังอันนี้ อีกมือสองมือเนี่ย ได้กิน บางนี้มีพระลานหินแต่ว่าปลูกเปปลูกอย่างนี้บางนี้ก็มีเฮือนเป็นพระลานหินแต่ว่าพระลานหินแบบโล่งเลย เอาพี่น้องครับนะครับ เห็นดอก งาม แล้วก็หอมก็เลยอดบ่ได้นะครับ จับ กล้องได้ ถ่ายพี่น้องได้เบิ่งนำกัน นะครับ โอ้ยคัน คันพี่น้องเห็นคลิปเนี่ย คันมันส่งกลิ่นไปได้นะพี่น้องสิหอมมากๆเลย นะครับ เนี่ย เอา มิมมิมหม้องนี้ก็บ่ทันได้เอาไปเด้มิมอยู่นี่ มิมอยู่นะ บ่คือสิบ่เอาแล้วครับก็คือสิปล่อย ปล่อยเลย นะครับ เพราะว่าเพิ่นอยากมาอยู่ก็บ่เป็นหยัง นี่นะครับ